เอาละครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับอ่า quest ต่อมาผมก็คือการวางกอง Kory กลับที่เดิมสี่ทับห้านะฮะจริงๆมันมีห้าจุดแหละผมทำไปเรียบร้อยแหละตอนแรกอัดคลิปไปแล้วก็รู้สึกว่าจะยาวไปนะฮะก็เลยเอาสั้นๆแล้วกันนะวิธีการอ่าอ่านนะผมก็คือการกด G นะครับผมเราสามารถอ่านพวกคำอธิบาย puzzle ต่างๆได้นะฮะโดยการตีธรรมดาเนี่ยจะเท่ากับการตีเบาครับผมพูดลงจากการเท่ากับการตีหนักครับผมแล้วก็หยุดเพื่อเป็นการเว้นจังหวะนะฮะทีนี้ก่อนเราจะเล่นให้เราทำการวางกองนะครับผมแล้วก็กดดูตัวโน้ตนะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้คือตีเบาอันนี้คือ อ่าเว้นจังหวะแล้วก็ตีเบาแล้วก็ตีหนักนะฮะมาดูกันนะครับผม อ่ะทีนี้เราเริ่มเล่นนะฮะ ให้เราดูตรงสีทองนะผมถ้าสีทองขึ้นมาคือเราเล่นได้เลย ตี เราสีทองหายครับผมคราวนี้เพราะว่าเราไม่ตีนะฮะโอเคสีทองหายไปแล้วใหม่ก็ต้องตีเบาครับผมแล้วก็ปิดชาร์จด้วยการกระโดดขึ้นแล้วก็เสียบลง โอเคครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับ puzzle อ่าการตีกลองนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยอ่ายุ่งยากเท่าไหร่นะเล่นง่ายดี อ่าก็หวังว่าทุกคนจะไม่งงกับคำอธิบายผมนะฮะก็ให้ทุกคนรอสีทองนิดนึงให้มันอ่า recharge ขึ้นมาเป็นให้กองมีสีทองนิดนึงแล้วค่อยทำต่อนะฮะ แล้วจังหวะที่มันเว้นเปล่าเนี่ยก็คือเรารอสีทองหายแล้วมันขึ้นสีทองใหม่เนี่ยแล้วเท่ากับอ่าเราสามารถทำในจังหวะต่อไปได้แล้วครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม